สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมครับ Poonzazatv ครับ วันนี้เราก็จะมาเล่น Buddyfight Area ออนไลน์กันอีกเช่นเคยนะครับนะ deck ที่เราจะเล่นในวันนี้นะครับจะเป็นสาย Drago Sorcerer Magician ดำหรือสาย Wizard นั่นเองนะครับ ก็จะเป็น ที่การ์ดมาใหม่ของสายนี้ที่ทำให้ support ได้อย่างดีนั่นคือ Dragowizrd Kinus Exia Revival Buddy นะครับ มีความสามารถดังนี้นะครับ เอาพลังก่อน Defense 2,000 Attack 2,000 มี 2 Critical ตลอด turn นี้ wizard ทุกใบของเรานะครับ จะไม่ถูกทำลาย ไม่สามารถถูกกลับขึ้นมือโดย effect card แล้วก็ damage ที่ทำลายจากเอฟเฟกนะครับ ไม่สามารถยกเลิกได้ไม่สามารถลดทอนได้นั่นเองนะครับ โอเค by card effect เนาะของเรานะ แล้วก็เมื่อการ์ดนี้ลงสนามมานะครับ หรือโจมตีนะครับ ยิง1 damage ใส่อีกฝั่งนะครับ และถ้าเรามีดำอยู่ได้จั่วการ์ดหนึ่งใบ ได้ทั้งยิงได้ทั้งจั่วโคตรคุ้มนะครับ แล้วก็ลดทอนไม่ได้อีกนะครับ แล้วก็เมื่อเราไล่เวทนะครับ ได้บวก 15,000ได้รับ double attack เนาะ Deck นี้จะเป็นรวมตัว Revival Buddy ก็น่าจะถูกได้นะครับ เพราะว่าเราใส่เป็น Mary Sue Revival Buddy ด้วยนะครับ เพราะเขาติด wizard นั่นเอง สามารถจ่าย2 gauge ได้นะครับ แล้วก็ถ้าเรามี spell ใน drop zone size ใบนี้จะลดลง 2 แล้วเมื่อลงมานะครับผม Miracle of Infinity นะครับ ก็สามารถเปิดการ์ด 5 ใบ เอาเวทมนต์2ใบขึ้นมือได้นะครับ ที่เหลือกลับใต้กองนะครับ แล้วก็ใส่แมรี่ซูธรรมดาด้วยเพื่อว่าจะหาเวท แบบหาเวทแบบเจาะจงอันนี้ครับ อันนี้หาเวทเพื่อเอาการ์ดบนมือเพิ่มนะครับ แล้วก็จะมี Asmodai Revival Buddy เหมือนกันนะครับ <laughs> ใช่2 gauge นะครับ แล้วก็สามารถ ถ้าเรามีเซตอยู่การ์ดใบนี้ไซส์จะลดลง3มีลดไซส์อีกแล้วนะครับ แล้วก็การ์ดใบนี้จะไม่ถูกเอาสนามนะครับ ถ้าเราทิ้ง 2 มือนะครับ ก็ยังอยู่นะครับ มี Penetrate Double Attack แล้วก็ Counter Attack Life Link 2 พลัง 50,000 Defense 4,000 ไอ้ Defense 10,000 แล้วก็ Critical 4นะครับ แรงมากนะครับ combo deck นี้เราก็ใช้ก็อตชานะครับเพื่อใช้ gauge ของเขานะครับ แล้วก็จั่วหาไปเรื่อยๆนะครับ เป็น combo จั่วนะครับ แล้วก็ใช้ Holy Magic นะครับ ซึ่งมันทำ FTK ได้หลายท่ามากนะครับ สามารถทำ FTK โดยการตีหรือ FTK ด้วยไม่ต้องตีเลยนะครับ จากใช้ นะครับ โหดมากนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูเนาะไปเราไปลุยกันเลยดีกว่า Load Replay เนี่ย ชื่อก็ FTK แล้วนะครับไป3ไป เอาเฮ้ย เอา Clash Clash มาแล้ว โอเค เจอกับแจ็คไนท์นะครับ เป็น Golden Dragon Jack Knight ของ Hero World เนาะ หัวก้อย ก้อยนะครับเขาออกก้อยได้หัวผมได้เริ่มก่อนนั่นเอง draw นะครับ Charge and Draw ครับผม จ่าย1 gauge ครับผม Great Spell d e g o m o n u s อันนี้มันสายโรคร้ายนี่นะใช่ครับ เอาโรคร้ายขึ้นมือหนึ่งใบนะครับ ผมเอา Yelgenius นะครับ skill ของแล้วก็ call Yelgenius ครับจ่าย2 gauge เนาะ ที่เอามาเนี่ยเพราะว่าใช้แค่ skill เดียวเลย Over Heal เขียนผิดด้วยนะครับ Over Heal จ่าย2 life นะครับ แล้วก็ได้รับ6 gauge นะครับ เอามาแค่นี้เลยนะครับ เสีย3 gauge ได้6 gauge นะคุ้มนะครับ จ่าย2 gauge ครับผมแมรี่ซูเอาการ์ดเวทมนต์1ใบจากกองขึ้นมือนะครับ เอา Future Card Buddyfight นะครับ ไล่ครับ Future Card Buddyfight หา buddy 1ใบได้รับ2 gauge นะครับ แล้วก็ buddy call ไปช่องขวา Drago Saucer Magician Drum นะครับ จากนั้น call ครับผม Mana Booster เมลฮิมนะครับ ก็ผมได้1 gauge อีกฝั่งได้2 gauge นะครับ เอ้าเพิ่ม gauge ได้อีกฝั่งเลยเหรอนะครับ ใช่ครับเพิ่ม gauge ได้อีกฝั่งเพราะว่าเราจะใช้ก็ชาตินั่นเอง อันนี้เขาเล่นผิดนะครับ มันต้องเอา gauge ไปนะ โอเค จากนั้น call คินิวเอ็กเซียนะครับ ยิง1พลังชีวิตนะครับ แล้วก็ผมได้จั่ว1นะครับ เพราะผมมี drum เนาะ เรือ buddy มันดีจริงๆเลย แล้วก็ยิงอีก1กับจั่ว1ครับผม อ่ะ ไล่ครับผม nice one จั่ว2ไล่ครับผมก็ชานะครับ สามารถใช้ gauge ของอีกฝั่งได้นะครับ จากเวทมนต์หรือ act ของ monster 1ใบ act ของดำนั่นเอง จ่าย5 gauge นะครับ จ่ายฝั่ง4 gauge จ่ายของผม1 gauge จากนั้น ยกเลิกความสามารถทุกใบของอีกฝั่งนะครับ และทำลาย และจากนั้นยิง3 damage ถ้าไม่มี gauge เลยหรือ life เหลือ5นะครับ ยิงอีก2 damage นะครับ ก็เท่ากับว่ายิงไป5 damage นะครับ แรงมากนะครับ อ่ะ แล้วก็โจมตีด้วยคินุสเอ็กเซียนะครับ ยิงอีก1ครับผมได้จั่ว1เท่ากับว่า10 damage ใน turn เดียวนะครับ อ่ะดิว1ด้วยนะครับ โอเคนะครับ เป็น FTK ที่สวยนะครับ ซึ่ง มันสามารถทำได้หลายท่านะครับ ถ้าเราทำท่านี้ได้ แล้วเรามี Holy Magic อยู่บนมือนะครับ ถามว่า Holy Magic ทำอะไรได้ใช่ไหมครับ Holy Magic เนี่ย มันบอกว่า สามารถนำการ์ดเวทมนต์ที่แตกต่างกันนะครับ3ใบหรือมากกว่า เท่ากับว่า3ใบขึ้นไปเนี่ยอะไรก็ได้นะ เอากลับเข้า deck นะครับ ถ้าเอาการ์ด3ใบ หรือมากกว่านะครับ กลับเข้า deck ได้ gauge ได้2 life ถ้า เอา6ใบกลับได้จั่วเพิ่ม2ซึ่ง deck นี้เนี่ยเวทเยอะอยู่แล้วผมใส่มาคละกันแบบเยอะมากนะครับ จากนั้นได้จั่ว จากนั้นถ้า9ใบมากกว่าได้ยิง3นะครับ ถ้ากับว่ายิงของคินุเอ็กเซไป2ยิงของดำไป5เป็น7และยิงของ Holy Magic อีก3นะเป็น10นะครับ แล้วก็ไม่สามารถลดทอนได้เลยนะครับ เพราะว่ามีคีนุสเอ็กเซียอยู่ในสนามนั่นเองนะครับ แต่ไม่มั่นใจนะครับว่า skill ของคีนุสเอ็กเซียเนี่ยที่ไม่สามารถยกเลิกที่ไม่สามารถลดทอน damage ได้เนี่ยจะเป็น พวก skill แบบ ของ wizard อย่างเดียวหรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจนะ นี่ก็ต้อง นี่อีกทีนะครับ แล้วก็ผมใส่นี่มาด้วยครับ เป็นAsmodai on Stage เป็นเซตของ 72 เสาหลักนั่นเอง ถามว่าใส่มาทำไมใช่ไหมครับ skill ของมันคือ 72 เสาหลักไปจะไม่ถูกทำลายนะครับ แล้วก็เมื่อมีการทำลายโดยเอฟเฟกต์นะครับ นะที่โดนจาก field อีกฝั่งก็คือเราใช้เอฟเฟกต์ทำลายใช่ไหมของดำ เราก็จะได้ gauge ได้จั่วด้วยนะครับ เป็นการที่คุ้มนะ แล้วก็สามารถเล่นกับ Asmodai ไอ้นี่ได้ด้วยไง Revival Buddy นะครับ แล้วก็ใส่การ์ดใบนี้มาด้วยนะ Let's have fun หา Asmodai นะครับ แล้วก็ไอเทม 72 เสาหลักขึ้นมือ1ใบ ถามว่าไอเทม 72 เสาหลักเป็นอะไรก็จะเป็นนี่ครับ Story Book Armadale นะครับ สามารถไล่ได้นะครับ เอ้ยสามารถสวมใส่ได้นะครับ แล้วก็สามารถ rest ตัวเองเพื่อ call 72 เสาหลักขึ้นมือได้จากในมือได้1ใบ แล้วก็ เมื่อ 72 เสาหลักจะออกจากสนาม สามารถเอาใบนี้ออกจากสนามแทนได้นะครับ เพื่อทำให้ Asmodai ยังอยู่ ถ้าเกิดว่าถ้าเรามี Asmodai โอ ยืนหนาครับ เอาจริงถ้าเรายิงแค่1ใช่ปะเขาจะเหลือ6 damage ครับ แล้วก็ยังมี Magician ดำที่ตี4 critical บวกกับ Future Card Buddyfight นะครับได้นะครับถามว่ามันเล่นได้หลายท่าเลยครับ โอกาสมือเน่าก็มีนะครับ ก็ระวังด้วยนะครับ deck นี้นะครับ โอเคสำหรับนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ อย่าลืมนะครับ ก็ กดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ ขอเถอะนะครับ <laughs> โอเค ขอบคุณครับ สวัสดีครับ